ท่านผู้ชมครับก็เอาเท่าที่แบตเตอรี่จะได้นะครับเพราะว่าแบตจะหมดแล้วจริงๆนะฮะ ยื่น ท่านเลขาปปส.นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเท่าที่แบตเตอรี่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ชาร์จเลยนะไลฟ์มา2 ชั่วโมงกว่า นะครับ เดี๋ยว รอดู เอาเป็นว่าแบตหมดคามือไปเลยนะท่านผู้ชมครับก็ต้องขออภัยด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะกำลังชาร์จอยู่นึกว่าจะได้สัก5 นาที10 นาทีแต่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้กำลังยื่นเรื่องอยู่ เป็นยื่นเรื่องกับ ท่านเลขาปปส.นะครับแอดตรงแก้หัวข่าวให้หน่อยครับ
โอเคไหมครับ
โอเค
จะได้บรรยายต่อ
เดี๋ยว
ได้นะ เอาแบบไหน ได้ง่ายไง ไปแล้วไป
อ๋อ
ง่ายด้วย จะได้เข้าใจทุกคนไงว่าที่มา ที่มาดำเนินคดีเนี่ยจะยึดทรัพย์เนี่ยปกติเนี่ยนะ มันไม่รอดหรอกเอาง่ายเลยวันนี้เปิดให้ดู ทุกเวอร์ชัน แล้วผมเชื่อว่าไม่เกิน2 วันผมก็ติดหนี
ที่ถูกข่าว ครับ
ไหมเอาวางนี่ ให้วางนี่ดิ วาง
แต่เดี๋ยว หน่อย เมื่อย ผบ มีแต่ว่าแก
มีไหม ไม่มีไหม จะได้ง่าย เอาไม่ โอเค ตัวไหน ผมเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นะ จุดเริ่มต้นของคดี สมคบยาเสพติดและฟอกเงินนะครับ นี่คือเจ้าของ โรงงานยาเสพติดในประเทศพม่า ที่ชื่อว่านายมานะหรือแบงค์สอนโส ภาษาจีนก็คือ หวังซุนเฉินเป็นนายทุนเจ้าของ โรงงานผลิตยาบ้าประเทศเมียนมานะครับ อันนี้คือ เริ่มต้นคดีของอุปกิจเนี่ยนะครับ จะเริ่มจากคนนี้ก่อนนะครับว่าเป็นเจ้าของโรงงานผลิตยาบ้าที่ประเทศพม่า นะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าภาพหายไปนี่ก็คือถ้าแบตเตอรี่หมดนี่คือหมดเลยนะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ
แล้วนาย มานะเนี่ยนะครับ ได้ใช้บัญชีของนายคมกิจนะครับ บัญชีธนาคารกสิกรไทยตามหนังสือนี่เลยนะครับ แล้วก็ใช้เงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด นะครับของนายมานะเนี่ยครับใช้บัญชีคมกิจเนี่ย โอนเงินให้นายทัพสารนะครับ จำนวน 1.6 ล้านบาท นะ อันนี้ตามเอกสารเส้นทางการเงินนะครับระบุไว้ชัดเจน เงินยาเสพติด จากนายมานะเนี่ยใช้บัญชีคมกิจนะครับ 1.6 ล้าน โอนให้ทัพสาร นะครับนะ นายทัพสารนะครับ ได้ใช้บัญชีของ นายทัพสารเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างของบริษัทอันลัวนะครับก็คือ เป็นลูกจ้างของนายอุปกิจนะครับ ได้มีการโอนเงินแล้วก็เบิกถอนเงินสด นะครับ ให้กับนายอุปกิจจำนวน 1,978 ล้านบาท นะครับอันนี้เป็น หลักฐานนะครับให้เห็นว่า ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม 2552 จนถึง 15 กันยายน 2557 นะครับ นายทัพสารนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างของนายอุปกิจมีการโอนเงินแล้วก็เบิกถอนเงินสด จำนวน 1,978,939,941 บาทนะครับ ซึ่ง นายทัพสารนะครับ ได้ยืนยันนะครับว่า เขาได้รับเงินโอนจากนายคมกิจนะครับ จำนวน4รายการ 1.6 ล้านนะครับ นะ ซึ่งนายทัพสารเนี่ยยืนยันว่าเป็นพนักงานของบริษัทอันลัวกรุ๊ป ซึ่งเป็นบ่อนคาสิโนฝั่งประเทศพม่า โดยบริษัทอันลัวกรุ๊ปนะครับ เป็นบริษัทที่มีทั้งฝั่งไทยแล้วก็มีฝั่งพม่ามีการเปิดบัญชี15บัญชีนะครับ นะ15บัญชี โดยมีจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,900 นะครับ78 ล้านบาทนะ นี่คือ นายทัพสารนะครับได้มีการถอนเงินสด จากธนาคารกสิกรไทย ในแต่ละครั้งนะครับ15 ล้านบาท อันนี้คือ20 ล้านบาทนะครับทัพสาร เบิกเงินสดให้กับนายอุปกิจ20 ล้านบาทนะครับ อันนี้เบิกให้อีก15 ล้านบาทนะครับ อันนี้เบิกให้16 ล้าน นะครับ16 ล้านบาท นะครับ อันนี้เบิกให้17 ล้าน 5นะครับ ในการถอนเงินสดแล้วก็เอาไปให้นายอุปกิจ อันนี้ประสานเบิกอีก10 ล้าน 4 แสนนะครับ เบิก10 ล้านนะครับ เบิก20 ล้านนะครับ เบิก20 ล้านนะครับ อันนี้คือให้ดูตัวอย่างนะครับว่านายทัพสารเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างของอุปกิจเนี่ย มีการถอนเงินสดนะครับจาก 1,970 กว่าล้านเนี่ยนะครับ เป็นเงินสด ในฝั่งไทย แล้วก็ถือข้ามไปฝั่งพม่าให้กับนายอุปกิจ ซึ่ง นายอุปกิจนะครับ ปี 57 นะครับเป็นเจ้าของบริษัทอันรวมกรุ๊ปจำกัด นะครับ ปี 56 นะครับ ก็ยังเป็นนายอุปกิจเหมือนเดิม ในปี 56 นะครับ นอกจากมีนายอุปกิจแล้วนะครับ นายชาคิด กาดกำจรเดชต้องจำให้ดีนะครับ เป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่ง หรือ